อาบน้ำเหรอคะ มาช่วยมามีเช็ดพื้นเลยนะ อือหือ น้ำท่วม
No water?
Yeah, there's a water. Gabriella, what are you doing? อ่ะ อ่ะ อร่อยไหม เราอะได้กินกับเขาด้วยเหรอ <laughs> แม่เอาผ้าไปเก็บแป๊บเดียวออกมาว่าและทำไมบ้านเงียบ ได้กินขนมกับเขาด้วยเหรอเราน่ะ ฮะ ฮะ ฮะอร่อยไหม อร่อยไหม <laughs> ชีวิตมนุษย์แม่ What does the fox say? What does the fox say?
Bye bye. Bye bye.
เป็นเป็นเป็นเต่า
Meow. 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 E M V A S O V I S O V I S O V go on and
ดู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  Sit. ดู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  ดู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  ดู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  ดึดดึดดึด ดึดดึดดึด ตายรุนแรงมาก เฮนรี่ จุด เล่นตาอ่ะจุด ไอ้ตั้งเรื่องเลย เฮ้ย อ่า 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 อ่าอ่า อ่า อ่า เอามาไม่ถือดีกัน อ่ะอ่ะอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะ อ่า ติงตองมากเลย อ่า จึ๊ จึ๊ ไหนมาฟัดกันหน่อยดิ มั่ว นำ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  มามิมามิถือกล้องดีๆกัน ready อ้าวห้ามกัด อ่ะอ่ะ อุ้ย อ่ะเอาเอาให้เต็มที่ ใกล้จะได้เวลาเข้านอนแล้วค่ะ อันนี้ก็ เวลา มันกลับหัวทุ่มครึ่ง มันเล่นกันก่อนนอน อ่ะ